เลือดแบบเฮียสะไปเลยนะ ปุ่นยะย้ายขึ้นมา แต่วันนี้นี่คักอะไรนี่ มั่นใจเลย เลือดเฮียย้ายขึ้น เอามามามา กินข้าวนำกันบาดนี้เอา สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอลเด้อ มื้อนี้ก็มาลัดไก่ขึ้นคอนในยามแลงๆ นะ มาผู้เดียวมื้อนี้ กะจั่งใดก็ยังขอมกขอบใจทุกคนเด้อ ที่ยังคงติดตามและรับชมช่อง หรือว่ารับชมคลิปของบ่าว บอลตลอดจนจบ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสิพาเข้าไปหาลัดไก่นะ ด้นและที่ยิงไก่บ่ได้ ไปเบิ่งนำกันเลยคลิปนี้ ไปช่วงประมาณ 3 โมง หาค่ำเลยนะ ถ้าเบิ่งไก่ขึ้นคอนมานี่ว่าสิพ้อมันหรือบ่ หรือว่าสิได้ยิงบ่นะ จั่งใดก็ติดตามรับชมไปนำกันทุกคน มาผู้เดียวมื้อนี้ ช่วงนี้เขาบ่าวไก่หรือว่าพรานแน่นนี่ติดธุระเด้ ขึ้นป่าบ่ได้ จั่งใดก็ติดตามรับชมคลิปแถวบ้านนี่แหละก่อน แถวบ้านนี่ก็เป็นดงนะ ดงใกล้บ้านนะ โอ้ ว่าแล้วก็นะ คาบงูสิงบักใหญ่หนึ่ง เข้าฮู งูสิงมันเข้าฮูนะ ก็คือว่าแหละทุกคน เขาบ่าวไก่พรานแนด บ่าวไก่ก็คาคนมัน ส่วนพรานแนดก็จักเพิ่นเฮ็ดหยังแหละ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นยังเข้าป่าบ่ได้นะ จั่งใดก็ไปติดตามรับชมนำบ่าว บอลเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ มีเสียงทุกคน เสียงทางหน้านี่นะ อาจจะเป็นเสียงไก่สะนะทุกคนนะ อยู่ในห้วย เพราะว่าอยู่ทางนี้มันเป็นกกไฮเด้ กกไฮแคมห้วยเด้ มีเสียงอยู่ลุ่มนี่ เอาเลยทุกคน ตอนนี้ก็ยิงไก่อีกคือเก่านะ นะ ขนมันนี่เลือด ขนแตกจุยเลยนะ ยิงไก่แม่นะ บลึบบึบบับลงแถวนี้แหละ จักสิพ้ออีกหรือบ่ได้ โอ้ หกกระดอ พ้อให้แหน่กว่า ยิงบ่เคยได้ มันขึ้นง่อยในนี้นะ เอาเดี๋ยวไปหามันก่อน ว้า ทุกคน บ่อนนี้เลือดแห้งหลายนะ พุ้นนะ ปาดโธ่ พี่ เลือดเหี่ย มันไปจั่งใดวะ บุบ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 ไป ที่มันง่อยในค้อนนะ ง่อยในค้อนแล้วเฮายิงเลย มันอยู่ไกลนะ เดี๋ยวเลาะหาเบิ่งดีๆก่อนทุกคนเลย เพราะว่าเห็นเลือดมันค่อนข้างหลายนะ เลือดมันหลายเบิ่งนะ โอ้ เลือดแบบเฮียสะไปเลยนะปุ่นยะย่ายขึ้นมา แต่วันนี้เนี่ยคักอะไรนี่ มั่นใจเลย เลือดเฮียย่ายขึ้น ไปพุ่นเลยนะ สรุปแล้วกะหาบ่เห็นคือเก่าทุกคน โอ้ นี่แหละหมดหมานคักแล้วนะเบิ่งนี่ เอาเดี๋ยวสิเลาะเมื่อแล้วแหละบัดนี้ เพราะว่ายิงไก่ก็บ่ได้เลย ยิงถือก็บ่ตายนะจักมันเป็นอะไรวะ แต่ละเถื่อบ่เคยได้เลย ถือว่าปีใหม่มานี่ยังบ่ได้ไก่เลยเด้อทุกคน มื้อนี้ทีมงานออกมาหน้าได้ ส่วนก็เจ้าออกมาหากินปลาแถวหน้านี่แหละแต่ว่า
ก็เลยบ่เห็นเข้าบ้านเข้าเมืองจังเทื่อมาเจาะเบิ้ง
จนจะค่ำแล้วมื้อนี้กะ นี่ทีมงานเกือบไทยแล้วก็
แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็มา
บ่าวแหลมน้องนุ่งหมู่ครูหลายคนนะมื้อนี้
สบายดี FC บ่าว บอล
ได้ยินข่าวว่ายิง
ฝากกันเด้อ
ได้ยินข่าวว่ายิงไก่ก็เลยมาเจาะมากิน
ข่าวยิ่งไก่เลือดสะวะ
เก็บผักเก็บยังมาข้างแน่แหละ
เอา
มาฮอดโอ้โหเลือดชะอยู่ว่ะ
พุ่น
บ่ได้ไก่
ลงน้องพุ่นแหละ
นั่น
อ่าน
มากินไก่ไปได้กินปลา
<laughs> ฮะ ถือว่า มื้อเช้านี่ไปยิงไก่แต่ว่าบ่ได้นะก็เลย
ปลาก็ได้ตัวคันเนี่ย
ไปเล่าข่าวสู่เพิ่นฟังว่าพากันออกมา ก็เลยเดี๋ยวสิพาลงไปหาปลานี่แหละมากินมื้อนี้เอาเดี๋ยวไปเบิ่งติดตามนำกันทุกคน นะนี่แหละทุกคนน้องเฮากะ ถือว่าน้องกะบ่ได้ใหญ่ไปได้ผู้หัวแล้วก็ปลาขึ้นแล้วได้อยู่หั่น มื้อนี้ ชวนทีมงานมากินปลาแต่ว่าปลานี่เฮา ปล่อยไว้แล้วปลานี่ ปล่อยไว้มื้อน่ะตึกถือกะนี่แหละระดับปกแขนคอยนี่แหละใหญ่อยู่ แต่ก็ปล่อยไว้คือเก่านะ เพราะว่ากินบ่หมด
มื้อนี้สิเข้าแฮไปได้เนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ลองเบิ่งว่า สิจับมันได้หรือบ่นะแต่ว่าปล่อยไว้
กูได้ประมาณอะไรให้กินแล้ว
เพิ่นว่าโอ้ยเขายกเลิกแล้วได้กดเจ้าหาใด คันผู้ใดหมานแล้วเฮ็ดกินเองเขาว่า คันผู้ใดหมานแล้วเฮ็ดได้ว่าพาแนดเพิ่นยกเลิกแล้วกดอันว่าผู้ใดหมานแล้วเฮ็ดกินนะ เนาะ
พ่ออะไรบาทเดียว
เดี๋ยวตึกๆก่อนทุกคนเลย รอบค่ำๆได้บัดนี้มาตึกปลากลางคืนได้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกลางเว้นหลายเทื่อเลย หลายถึงแล้ววะ
เอ้
เอากุ้ย ปลาบู
ปลาบูปลาบู
อ๋อเต้า
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
เออเว้ยปลาในน้องนี่บ่ว่าเห็นว่าน้องว่าสิฮะ พูด เสร็จทางนั้นเอาแล้วข่าวสลามเรียบร้อย สำชีปดทางน่ะ
ได้แล้วโอ้ยว้าย
โอ้ย ปลาจับไปเรียบร้อยเลยหลุดมือแล้ว
ทิมป้าแล้ว
โอ้ย โอ้
ไปยัง
นี่ ปลานิล
พอปีงเลย
แม่ขี้ ฮะ มันบรูดตัวนี้ จังไรก็บรูด เอาทางพี่เด้อ แม่นรูดไปแล้วบ่ฮะ
เกือบ
โอ้ เอาพอเลย บักใหญ่บักใหญ่ ไป
ตัวที่สองเลยหมานั่นเนี่ย
เออมันไปขึ้นเลยมาดิ พอแล้วเดี๋ยวมันชิมด <laughs> มานเนาะแต่ว่าสัมปาค้างไว้เลยได้ดิได้
แต่ว่าเคยผู้ไทยเพิ่นยังบ่เห็นตัวใหญ่ได้เพิ่นว่า
เออผู้นักกีพุนก็มากกุ้มเลยป๊าดตบาทนี่
อ๋อหิมะ
หิโมะหิมะไปขึ้น
หิมะบ้านเฮา
ดึงห้าวขึ้นเลยบาท เอาอย่าปล่อยหนึ่งนะ เพื่อสิเจอเพิ่นนี่นะ โอ้มันปลาค้างไว้นะพี่น้อง <laughs> ซ้ำตึกปลาในกระชังเลยได้นี่ได้
มาครับไหวปกติไม่ได้ไงคือนี่วะ
เฮ้ยซ้ำปลาค้างเลยนี่ก็ อ๋อตัวรถเขาใกล้มาเมื่อกี้นี่ คือว่า ช่วงนี้บ่มีทานแล้วนะก็เลยเก็บพื้นมาดัง
เห็นยังนี่ฮะ
โอ้ยดังไฟได้
ปิ้งปลา
ดังไฟปิ้งปลา
กองพื้นนี่ไรนางไฟปิ้งปลา
สำเภางูอ่ะ
<laughs> มันกับพี่เลิกขึ้นว่ากระได เอากวดมาเออเอามันแปลนโดดเทียงหน้าเรานี่
หกลายดิ
มึงได้
ใช่ไม่พอไหม
ไม่ชะโคกกันไกลแล้วเนี่ยจะเว้นอีกแล้วเนี่ยปะเทาให้หัวอีกแล้วนี่ เอาเริ่มมีแสงสว่างและบานนี่ ลุกขึ้นละ
ระวังได้ไปฮุบเอางูใช่ได้
บ่เป็นหยังเขาบอกงู
น้องกะน้องน้ำสะอาด น้องน้ำขี้เป็ดนะ <laughs> ก็เลยขึ้นมาลากต้นโตก้อนบัดนี้
ดู
ปอเฮ็ดยังนะ
แจว
โอ้
เอาปะ
เฮ็ดแจวยังนะ
ซีฟู้ด
เนาะคือบ่เฮ็ดแจวอันนั้นมัน
ลืมเอาวาซาบิมา เห็นบ่
ว่าสะบงสะบินะบ่เคยกินนะ จักคือหยังสะบิสะบิอยู่
สั่งเลย มะพร้าว
ปานกินเมีย
คือว่ามื้อนี้ สองเจียวเพิ่นเป็นเชฟได้มื้อนี้นะ
ส่งเซลล์
เชฟเมนูหยังแน่เชฟมื้อนี้นะ แล้ว
มันจะออกมาเป็นเมนูแล้ว
เอาเดี๋ยวทาติดตามเบิ่งนำกัน นี่ทุกคน อันนี้คือเมนูที่เพิ่นแนะนำให้เฮ็ดได้ ก็คือว่าปิ้งปลาท่าหมักเผ็ด
เอาลงได้บ่นี่
จักสิเป็นจังใดแหละ
ปลาแดกครับปลาแดก
ปิ้งปลาท่าปลาแดกพี่น้อง ผู้บ่เคยกินก็สิได้กิน อย่างเช่นเฮาเนี่ยในมื้อนี้นะ
เอาเคยกินแล้ว
นี่มาให้ทีมงานเฮาปิ้ง แต่ว่าไฟเฮายังบ่ทันเป็นกอจักเทื่อ ของแท้ของแท้ จัดการเคยผู้ไทยเพิ่น
เบอร์เกอร์
เพิ่นอาสาได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ตั้งแต่มาแล้วเพิ่นบอกให้เอามักนาว โอ้ยบ่ต้องเพิ่นว่าเอามานี่ เอานี่ <laughs> โอ้ถือว่า
อ้าว
นี่ถือว่าเด็ดเอาเลยนี่
เลขคือมาออกอยู่น้ำข่อยพี่วะ
เอากระถางมาก็ได้
มันมีช่องห้างนะ
เอากระถางมาง่อยนี่ เอากระถางมาง่อยนี่มันจะ
ห้างเดียวมันบ่ถึงน้อยถึงเอาลงได้ โอ้ย
แม่นบ่ใหญ่แต่ห้างบ่
แต่ห้าง
มีหยังเลย
แหน่น้อยเดียวนะ
ถือว่าหมดส้มเฮากะโอเคแล้วบ่นี่นะ
ได้เลย
ได้แล้วถือว่าคือสิส้มได้ทีอยู่เนาะ
ต่างเขาจับมันก็แน่นเลยครับซีนมันจะเป็นขาวๆเลย
เออเอาตามสูตรยังใส่กันเรื่อมๆในจังน้อยพี่น้องเอ้ยกลางค่ำกลางคืนมันในนี่แหละ
ประมาณนี้แหละ
เอ้าลูกแพ้นี่นะยังบ่หลับบ่นอนอยู่ ลูกไม่ลอย เออบ่แม่นลูกพอแล้ววะถือว่าเพิ่นปรุงเรียบร้อยแล้วเด้ยังเดี๋ยวเฮาจะน้อยจังเฮ็ดขลุ่นส่วนทางนี้กำลังต้มอยู่โอ้กับข้าวเฮามื้อนี้เบิ่งน้ำยาวๆนำกันได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮากดออกนะเดี๋ยวไปเบิ่งทางปิ้งว่าจักเป็นจังไดนะว้าเถอะกองไฟสำเภางัวน้อยพุ่นนะ
งัวใหญ่กับ
งัวใหญ่ก็เผาได้เด้นี่ได้สูตรนี้สิปิ้งปลาทาปลาแดกเฮาก็ยังบ่เคยได้กินดอก
ใช้กล้วยทั้งนั้น
กล้วยบ่มีนะ
เอาบ่วงแล้วแหละตัดเอา
มาตัวเอาอีกเอาอีกเอาให้มันหมดละเออเอาให้มันหมดแล้วนะหน้าคอยนะมาตัวใช้เบิ่งดูอุ้ยปักหลายๆเลยนี่เฮ็ดในนี้อันปิ้งทาปลาแดกนะ
แม่น
ปิ้งชุกเลยคอยมาทาทีหลังบ่
แม่น
เออ
เข้าอยู่ดอกมัน
แต่ก็หอมอยู่เนาะ
ของแสบกินยากนิดนึง
ยากเลยเนาะนี่เนาะ
ปลาบ่ยาก
เออตอนลงอ่ะบ่ยากเลยปลาค้างไว้อยู่
ตอนกินนี่ยาก
ตอนเฮ็ดนี่พิธีพิธันขนาดนี้โอ้
เนี่ยเราได้
น่ากินขนาดแล้วแล้วบ่นี่ฮะ
ชิมให้ดู
โอ้ยแล้วแล้วก็ซิมตัวอ่ะซิมด้วยเจ้าฮะเจ้าซิมให้เบิ่งก่อน
ขันชมแดงขักดี
เบิ่งก่อย ไปชิมแบบนี้ละ ชิมคำใหญ่ๆเลยได้ผม
โอเคแล้วนะผักแล้วนะ
โอเคแล้ว
ว่าได้ ได้บ่
โอเคโอเค
มีแต่เบิ่งหม้อต้มฮะผ่านบ่
เบิ่งหม้อต้มเฮา เลียมเลียมเลียม ผุดบลอบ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 เลย
ผักจะมากระดอกกระเดีย อ๋อเนี่ย
เผ็ดความจะด้อนนี่
ว้าตก
ตัวนี้ต้มก็โทษเนาะ
ใส่
คักๆเลยนะ
หมดชมเนี่ยมันหอมนัวแซ่บนัวแต่ไหนนี่มากรอกพร้อม
อยากเข้านะตอนนี้
ครับที่จะที่
เอามา กินข้าวน้ำกันบาดนี่เอา อันนี้เนาะปิ้งปลาทาปลาแดกสูตรเคยผู้ไทยเพิ่นได้นี่
ซีมดู
เดี๋ยวมาชิมมากินน้ำกันมานี่
บอกเลยคำเดียวเผ็ด
แซ่บๆทุกคนเลยเบิ่งลองอันสูตร ปลาทาปลาแดก สูตรเคยผู้ไทยเพิ่น
มึงกับบุกหน้าบุก เบิกหน้าแม่มึงเลยบ่
กระดูก
อ่ะ
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เราบอกสูตรภรรยาเจ้าเลย
บอกแล้ว
ชอบนาเลยบ่ยากบัน
เห็นได้ปะเนี่ย
ฮะ
สูตรมันอ่ะ
เอาบอกเหรอ
ก็เจ็บไปเลยช้าเนี่ยครับ
กินลูกกินอยากตัวใดก็กินเรื่อยๆลูกมีแต่แนวเผ็ดๆลูกเอ้ย
สูตรบอกภรรยา เด้ต้มนะ
ว้าเด้อ บอกว่าพี่ลูกกินตัวนี้มันเผ็ดลูก
อืม
โอ้ลูกคนนี้กินได้หมดได้
จางเก็บจางคน
อืม
เนี่ยมันนะ
รถเยอะนะทั่วลานสอง จะกินน้ ถึงสองคันรถไทย
คำตาสวดแหละนะ
คันละสองสามคน คนโต
ไปขายคันหนึ่ง50 ล้านพอได้เนาะ
อยากกินน้
ผักยอดทบเลยเนี่ย กินกับก่อยนี่คักเท่าได
ผักคม
หลายคนก็หลายเอื้อนผักอันนี้จะน้อยมันสิมีหลายชื่อ เอาเว้าแล้วก็สิมีคนอื่นเว้าว่าผักอันนั้นผักอันนี้แหละ
จักแต่ซื้อยอด อะไรยังเกาะประกาศดงบ่ยังเกาะ
ผักขี้นุ่น
บางคนแบบว่าพักหัวยอนบ่
อันเดี <laughs> ยาวแล้ว
อยู่บ้านเขาบางคนเขาว่าผักกาดให้เขาว่า
ประกาศให้
อืม
อีเพาะอะไรอะอีเพาะกับว่า ประกาศให้ ได้วันนี้ คือหนังเลย <laughs> หนังเลยวันนี้
เช็ดว่ะ
มันเผ็ดไปแล้ว
คักอยู่เนาะ เสียแต่เป็นบรรยากาศกลางคืนนะทุกคนนะ
ได้
ก็เลย เก็บภาพ บรรยากาศบ่ให้ทุกคน
คันคืนนี้กลางเว้นให้ฮ้อนกว่านี้
แต่เอาช่วงหัวแรงคักดี
ทำเนี่ยพอดีอากาศบ่ฮ้อน
ซ้ำดูกำ
ถือว่าคักนะมื้อนี้ <coughs> ช่วงนี้บ่ได้ขึ้นป่าเลยเฮาก็ ยังคาเวียกอยู่นะ เวียกหลายช่วง
มื้อมันซื้อเขาเด้อเฮ้อ
มือก็ไปที่เขาอีก
ไม่เขาบอกเลย
ไม่เท่าเขากินหมด
สีขาวเห็ดหัว
หัวออมหน้าประเทานะฮอดใช้แล้ว
ข้าชอก
ตัวเอาเงินใส่น้ำมันน้ำปลาเทามาแล้วแล้วหัวกันหมดแล้ว นี่มันขัดเคยอยู่นะ ตัวปลาเทาว่าเอาเงินมาเห็นน้ำเห็นหัวเงินมาใส่น้ำมันเห็นหัว
อิ่มไหมพ่อ
ที่ใส่น้ำมัน
อิ่มนะ
อิ่มเลยได้
คือบ่
แล้วหัวก็ได้คาซอก
อิ่มเลยพ่อเลยเตะ
โอ้ยลงสองมือเรียบร้อยเลย
เป็นอะไร
ครับครับครับ
คักน้องมื้อนี้เนาะ
แซ่บได้ปลาหนองจัน
เดี๋ยวมื้อหน้ามาอีก เอา
บอกก็ได้
ให้มันหมด
เจ้าไปผู้ของกระเจียวร้อยมาตึกคือกันนะ นี่เรากิน
หมดแล้วก็ย่ายน้องบ่ <laughs> ย่ายน้องไปเลย
น้องคอยเป็นเบิร์ดอะไรเนี่ย คือเห็นนั่นแหละเป็นผมไปเอามันจนเมื่อย เดี๋ยวปลาพุระโต
หมดแล้วเนาะ ทุกคนนะ มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปมืดนะ
ลงน้องคอยเบิร์ดกันนั่นแหละ
เป็นคลิปมืดจะได้กะขอมขอบใจหลายๆทุกคนที่ยัง
เกี่ยวกับน้องเพิ่นบัด
คงติดตามและรับชมมาตลอด
วันนี้ น้องเพิ่นเบิร์ดเกี่ยวเป็นน้องพันแอดแล้วบัด
ครับผม
เป็นตายยังบ่น้องพันแอด
เวลาอายุของวันนำมันหลาย
ทำยังไรบ่ วันนี้แล้วเผื่อน้องยาวเบิร์ด
<laughs> น้องก็จะคือสิเบิ่งเนาะ
เอามาลดบ่
จำปากระชังละครั้งไว้เรียบร้อย นะเป็นไงกะผมบอกกันไหมคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคน ถ้าทุกคนเบิ่งมาฮอดจุดใดก็คอมเมนต์บอกเป็นกำลังใจให้บ่าว บอลหน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคน
เบิ่งฮอด ไว้ซ้ำนี่
หมดไว้ชำนี้ละ